สวัสดีครับ พวกผม Pmc Fighter ครับ วันนี้อ่าก็ไม่ใช่เด็กบัวควายแต่อย่างใดแต่ นี่ครับผม เราจะมาแพ็คของส่งจ๊อดแปดริ้วไปให้กับน้องที่ผมไว้ใจได้นะครับผม ก็เด็กนี้ผมขายไป <laughs> ได้ของจากชุดจ๊อดแปดริ้ว แล้วก็แป้งดิมสายป๊อปปิ้น ที่ว่าเป็นของใช้นะครับผมจากคลิปที่ว่าคุณตาตี combo หนึ่งแสนขึ้น ก็ ของที่จะแถมให้น้องนะผมก็จะมีนี่เลย อ่า เป็นกล่องจอร์จแปดริ้ว อ่า เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อ่า ของก็จะมี อ่า เป็นกล่องจอร์จแปดริ้ว แต่ sleeve ข้างในไม่ได้แถม เดี๋ยวต้องถอดก่อน อ่า แล้วก็นี่ครับผม นั่งวาดให้เมื่อคืนตอนช่วงตีหนึ่งกว่าๆ น้องเขาบอกว่าชอบ อ่า Dimension Link Joker แล้วก็ Nova Grabber ก็ไม่รู้ว่าน้องต้องการเปล่าแต่ก็ทำด้วยใจอะนะ ก็เดี๋ยวการแพ็คครั้งนี้ผมจะทำให้พิเศษที่สุดเลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาตัดภาพทีตอนที่แพ็คเสร็จกันเลยหนึ่งสองสาม นี่ก็ แพ็คได้ประมาณนี้ครับผมก็โอเค แต่ยังหนาไม่พอครับผม นี่มีซิปล็อก
Okay.
อ่ะใส่ไปครับผมเพื่อความหนาแน่น มันยังหนาแน่นไม่พอ ซิปล็อกอันใหญ่ น่าเท่านี้ก็หนาแน่นละ แต่ยังเหลือกล่อง นี่ครับผม สูตรเดิมกระดาษลัง เดี๋ยวดูกัน อ่า แพ็คเรียบร้อยครับผม แน่นหนาแน่นอน แต่ มันยังไม่แน่นหนาพอ นี่ครับผม บับเบิ้ล เดี๋ยวห่อกันเลย ก็เราก็แพ็คสินค้าเรียบร้อยแล้วครับผม มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผม <laughs> มึงเจอกูแน่น้อง ก็ที่เป็นห่วงนะฮะ ก็กลัวสินค้า อย่างเงี้ยมันจะเป็น อ่า ถ้าเรียกจะมีตำหนิจะมีรอยอะไรพี่ก็จะแพ็คอย่างนี้เลย พี่เป็นห่วงน้องจริงๆนะน้องวาน ดูดูหน้าพี่สิ นี่ดูรอยยิ้มพี่ด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปส่งของกัน เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนถึงไปรษณีย์กันเลยแล้วกันนะ อ่า กล่องที่เราจะเลือกก็จะเป็นกล่องขอไข่หนึ่งใบนะครับผม อ่า เราก็จะใส่ไปเลย ปึ๊บ อ่า ทีนี้ผมก็จะประสบปัญหาแล้วครับผม มันปิดกล่องไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมจะทำการเพิ่มกล่องคอควายไปหนึ่งใบนะครับ อ่ะ ก็บรรจุกล่องเรียบร้อยผมแต่ เงื่อนไขนะผมมันต้องติดสกอตเทปใส่ไว้ ด้านหน้าซ้ายขวา <laughs> ติดเทปนะผมติดเทปไม่พอเราจะ มัดกล่องนะฮะ เพื่อความแน่นหนา อ่าทีนี้เราก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าชื่อที่อยู่ก็สงวนไว้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล เดี๋ยวจะโดนฟ้องเอาได้ ก็ต่อไปก็ไปส่งของกันเลย อ่ะก็เราก็ส่งของกันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมุมกล้องก่อนอุ้ย อ่ะกลับมุมกล้องเรียบร้อยอ่ะส่งของเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็รอน้องวานทำคลิปเปิดรีวิว unboxing นะครับผม หวังว่าน้องจะชอบนะครับ อ่าคลิปนี้อาจจะลงหลังจากที่น้องวานลง คลิปอ่า unbox แล้วครับผม ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ย้อนหลังก็ สู้ๆไอ้น้องที่เป็นห่วง <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกัน